สวัสดีครับ วันนี้ก็ไปชุมพรนะ มาแนะนำเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญที่มีอภินิหาร นะ เป็นเหรียญที่มีอภินิหาร เพื่อนๆก็ลอง นะครับ เข้าไปดูหรือว่าเข้าไปหาข้อมูลใน Google ดู นะ อันนี้คือเหรียญหลวงพ่อแดงวิมโล นะ เกจิทางจังหวัดชุมพร นะครับ ท่านอาจจะมีอายุ น้อยกว่าหลวงพ่อทรงวัดศาลาลอยก็ ไม่มากอ่ะ แต่ว่าอยู่ในยุคสมัยที่รุ่งเรืองของหลวงพ่อสงฆ์ นะครับ ก็จะมีหลวงพ่อแดงบิมโลเนี่ย นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญตายนะครับ เป็นเหรียญที่ แจกในงานพระราชทานเพลิงศพของท่าน นะ แต่ มันเกิดอภินิหารไง มันเกิดอภินิหาร ก็คือว่านี่ผมเล่าคร่าวๆนะ ตามที่ผมได้ข้อมูลมาจาก Google ตอนที่วันนั้นเป็นวันพระราชทานเพลิงศพท่านเนี่ย มันมีพายุเข้าชุมพรนะ โอ้หลายพื้นที่มีพายุฝนตกหนัก แต่เชื่อไหมครับว่า ในบริเวณจัดงานศพหรือจัดงานพระราชทานเพลิงศพท่านเนี่ย ของอาจารย์แดงเนี่ยนะ ของพ่อแดงเนี่ย ไม่มีแม้แต่ฝนสักเม็ด ไม่มีลมพายุ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นิ่งสงบ ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็เลยโอ้ ชื่นชมอ่ะ ชื่นแบบว่ามีความแบบว่าแปลกใจอ่ะ ตกตะลึงในสิ่งที่เกิดขึ้นว่า มันน่าจะเกิดจากอภินิหาร เกิดจาก เขาเรียกอะไร ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นน่ะ ก็ด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อไง คือลักษณะเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆหลายๆอาจารย์หลายๆเกจินะ ที่มันจะมีพิธีแปลกๆ พิธีแบบ นะ พิธีแบบว่า สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในขณะทำพิธีนะครับ งานพระราชทานเพลิงศพอะไรอย่างนี้เหมือนกันอย่างหลวงพ่อคูณอย่างหลวงพ่อสงฆ์เวลาท่าน ละสังขารนี่เห็นไหมที่บอกว่ามีเต่าเต่าทะเลนะคานมาเป็นหลายกิโลมาหมอบมาคานมาหมอบอยู่ตรงศาลาที่เก็บศพท่านน่ะเก็บพระศพท่านน่ะ นี่ก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดเป็นเรื่องที่แบบว่า ปาฏิหาริย์ไง อย่างหลวงพ่อแดงก็เหมือนกันนะครับท่านก็เป็นเกจิที่มีชื่อและมีโหบุญญาบารมีสูงเหมือนกันเป็นพระสงฆ์ที่ดีอ่ะเป็นพระสงฆ์ที่มี เขาเรียกอะไรเมตตาจิตสูงมาก เป็นศิษย์นะครับเป็น พระร่วมสมัยกับหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอย นะ และแต่ว่าด้วยอันษาอาจจะอ่อนกว่านะอาจจะอ่อนกว่าแต่ว่า ด้วย บุญญาบารมีแล้วก็ ฌานปฏิบัติท่านเนี่ยถือว่าสุดยอดนะปลุกเสกพระของมงคลต่างๆเนี่ย ก็จะได้ รับพุทธคุณอย่างสูงส่งเหมือนกัน ไม่แพ้หลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยเลย เนี่ยขนาดเหรียญว่าเป็นเหรียญแจกในงานพระศพหรือเขาเรียกว่าเหรียญตายเนี่ยนะพระราชทานเพลิงศพ ก็ยังมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเพื่อลองคิดดูสิว่า โอ้โหไม่ธรรมดานะเป็นเหรียญหวงแหนของพื้นที่นะครับหายากนะสวยๆสวยๆเก็บได้ตอนนี้อยู่น่าจะหลักพัน ต้นๆน่ะตอนนี้อาจจะเป็นพันกลางก็ได้แล้วนะหายากแล้วหายากเพราะปีลึก30กว่าปีเนี่ยเริ่มลึกแล้ว นะเริ่มลึกแล้ว สภาพที่สวยเจอเมื่อไหร่เก็บนะครับเก็บมีพุทธคุณ แน่ๆนะครับโอเคเพื่อนๆแล้วก่อนจะมาดูรายละเอียดพระก็เรามาคุยกันต่อว่า ผมเป็นห่วงจริงๆเป็นห่วงสังคมไทยเรา นะครับเป็นห่วงสังคมไทยเรา นะ ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยพวกเราเนี่ยนะครับ ไม่ช่วยกันดูแลไม่ช่วยกันคิดไม่ช่วยกันที่จะนะ ดูแลลูกหลานเรา ดูแลสังคมของเราให้ดีเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าโอ้โหมีโอกาสที่จะล่มสลายประเทศชาติ นะ มีโอกาสที่จะล่มสลาย นะครับ คือการปราบยาเสพติดหรือกับการกระบวนการเรื่องผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่บอกว่าเฮ้ย เจ้าหน้าที่รัฐเขาก็มีจำกัด นะ สิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดก็คือคนพวกเรานี่แหละชาวบ้านนี่แหละ ประชากรไทย70กว่าล้านคนนี่แหละ มันต้องช่วยกัน มันต้องช่วยกัน ถ้าเมื่อไหร่นะเยาวชนลูกหลานของเราเนี่ยนะครับติดยาเสพติด ติดการพนัน ติดกาม เสพเมถุนกันโอ้โหพระในวัดก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่นะถ้าเมื่อไหร่มันยังเป็นอย่างนี้อยู่ล่มสลาย นะ อันที่จะล่มก่อนขึ้นก็คือไม่แน่อาจจะเป็นศาสนาพุทธ หรือประเทศชาติประเทศไทยไม่รู้ว่าอะไรจะล่มกันใคร ไม่รู้อะไรจะล่มก่อนใคร แต่อย่างว่าครับไอศาสนานี่มันก็มีโอกาสที่จะล่มได้เพราะมันก็จะมีการเผยแผ่แต่ละศาสนาการที่จะนะ การที่จะต้องหาคนเข้ามาเขาเรียกอะไรนับถือศาสนาตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นนี่มันเป็นเรื่องของการตลาดเป็นเรื่องของการคิดอีกแบบนึงแต่ ประเทศชาติมันล่มสลายไม่ได้มันเป็นชาติมันสืบทอดกันมาเป็นร้อยเป็นพันปีเป็นหมื่นนะมันจะต้องเป็นต่อไปอีกอ่ะ เราเริ่มก่อตั้งชาติสักยุคไหนอ่ะเราก็ต้องต่อให้มันไปเรื่อยๆชาติไทยจะต้องอยู่คู่ฟ้าคู่โลกตรงนี้จนกระทั่งแผ่นดินสลายอ่ะ เราทำได้ไง เราต้องปกป้อง เราอย่าแค่ตื่นมาร้องเพลงชาติแล้วบอกรักชาติ นะครับ เราจะต้องมีจิตสำนึก ในการที่จะปกป้องชาติ นะอย่าให้เป็นหน้าที่ของตำรวจทหารอย่าให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ ประชาชนน่ะช่วยกันครับ ช่วยกันครับท่านอยากให้มีศาสนาพุทธอยู่ท่านก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลวัดของท่าน พื้นที่ของท่านในวัดไอ้พื้นที่ของ นะ วัดในพื้นที่ของจังหวัดท่านอำเภอท่าน พฤติกรรมพระองค์ไหนที่ไม่ดีท่านก็สอดส่องดูแลช่วยกันดู นะคนไหนที่จะมาหากินกับในคราบของผ้าเหลืองหรือว่าบุคคลที่มัน นะไม่น่า ที่จะคนเคารพนับถือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไป ให้ความสำคัญและก็เราต้องแจ้งหน่วยงานรัฐให้เข้ามาดูแลเพราะพวกนี้มันอาจจะมาหาผลประโยชน์ นะครับ ไอ้เรื่องพวกนี้ผมก็ยังไม่น่าห่วงเท่ากับเรื่องเยาวชนลูกหลานเราอะเรื่องยาเสพติด นะ เรื่องยาเสพติดเรื่องกินเหล้าเมายากันเรื่องสนุกสนานงานบันเทิงเนี่ยโอ้โหมันสุดนะ ผมเห็นแล้วมันโอ้โหนี่ประเทศเรามันคิดแต่สนุกกินเหล้าเมาแล้วเต้นฟ้อน ผมไปดูคลิปไหนก็เห็นสนุกสนานฟ้อนรำทำเพลงกันแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ นี่คนมันรวยมันไม่ใช่คนไหนแล้วก็คือคนพ่อค้าขายเหล้าขายเบียร์แล้วก็ไปด่าเขาอย่างไรก็เพราะพวกคุณไปบริโภคมันนะ ลองมาคิดหันกลับมาสิครับวัยอายุตั้งแต่40กว่า50หรือวัยเกษียณแล้วเนี่ย เราควรจะเปลี่ยนตัวเองไปทำแบบไหนมากกว่ากับการที่ไปกินเหล้าและเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชน ให้ลูกให้หลานได้เห็นโหรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ฟ้อนกันเมา มีรถแห่ใหญ่โอ้โหเต้นรำมันเด็กมันก็เอาตาม มันนึกว่ามันเป็นเรื่องสนุกกินเหล้า มันนึกว่าเป็นเรื่องของความโหแม่ ดีงาม เห็นปู่เห็นย่าเห็นพ่อเห็นแม่เมาฟ้อนกันพอจะถึงงานบุญโน้นบุญนี้รีบแต่งตัวแล้วไปกินเหล้า ไปสังสรรค์ ไปสนุกสนาน แทนที่จะหันตัวเองให้เข้ามาปฏิบัติธรรมนะครับให้วางตัวเป็นที่ตัวตั้งเป็นตัวอย่าง ให้กับลูกๆรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่กลับไปเป็น นะ ตัวอย่างในการเมาในการเที่ยวในการสนุกสนาน ให้อย่างเงี้ย ผมเข้าใจครับว่าเป็นการสืบทอดเจตไอ้ประเพณีต่างๆโน่นนี่นั่นน่ะมันใช่ แต่ตอนนี้ประเทศมันแหมมัน นะ มันไปไหนแล้วอ่ะโลกมันไปไกลแล้วไอ้ประเพณีไหนที่มันมอมเมาประเพณีไหนที่มันไม่น่าที่จะต้องมีต่อก็อย่าไปมีมันทำไม นะครับ ไม่รู้นะและความคิดของผมหรือว่าอำเภอหนึ่งอาจจะจัดที่ที่หนึ่งไม่ใช่จัดทุกวัดจัดทุกบ้านจัดทุกตำบลจัดทุกพื้นที่ เอาพอสมควรกันดีไหมอ่ะ นะเอาพอสมควรกันนะครับอันนี้แนวความคิดผมนะผมไม่ได้ไปว่าใครนะครับไม่ได้บอกว่า แต่ว่าไอ้รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเนี่ยถ้าเรา ปฏิบัติตัวประพฤติตัวในทางที่มันเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการดื่มสุรา งานบันเทิงต่างๆได้มันก็จะดี เด็กๆมันจะได้ไม่ต้องเอาตัวอย่างไม่ต้องมานั่งเห็นปู่เห็นย่าตั้งแต่เด็กบางทีตัวน้อยๆเต้นจิ๊ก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 ติ๊กติ๊กแหละ เต้นรำเต้นแบบโยกไป เนี่ยคือความบันเทิงที่มันไม่ควรที่จะต้องมีมันไม่มีขอบเขตไง สังคมมันก็เลยจะมีแต่คนกินเหล้ามีแต่คนเมา พอเมาเสร็จแล้วก็ต่อยกันตีกันโอ้โหสนุกสนานมันเป็นเรื่องดีอ่ะ เด็กหัวกระเปียกถือแก้วเหล้าเดินเต้นกันทั้งผู้หญิงผู้ชายตัวน้อยๆทั้งนั้นน่ะ นะครับ มันก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันไม่น่ามองเลยสังคมมันก็เลยดูแบบว่าด้อยค่ากันไปเลยอ่ะไม่ดีกับประเทศเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูพระกันนะนี่หลวงพ่อแดงนะครับเนี่ยนะรูปลักษณ์อย่างเงี้ยสวยๆอย่างนี้นะเห็นไหม สวยมากผมเห็นเหรียญนี้แล้วก็สวยเห็นไหมครับเนี่ย นะจำ นะครับเห็นไหม ในที่ระลึกในงานพระราชทานนี้แจกในงานพระราชทานเพลิงศพผมว่าคงจะไม่ได้ทำเยอะหรอก เพราะเหรียญแจกนี่นะกำหนดการสร้างเนี่ยก็จะไม่มาก เหมือนเหรียญขาย แจกก็แจกนะครับเห็นไหม เพราะเป็นการแจกฟรีไง แต่ถามว่าเมื่อมันมีพุทธคุณมันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนี่ย นะคนพื้นที่ตัวนี้ผมว่าหวงกันมากแหละฉะนั้นนะครับเจอก็เก็บนิมนต์ท่านกลับวัด ท่านกลับบ้าน หรือเอาไปห้อยติดคอก็ถือว่า นะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นส่วนข้อมูลลึกๆเพื่อนๆก็เข้าไปหากันใน Google เห็นไหมครับนี่เหรียญนี้สวยมากนะสภาพอย่างเงี้ย นะ สภาพอย่างเงี้ย นะครับหาให้ได้หาให้เจอ นะครับ แล้วก็นิมนต์เก็บกลับวัดเลยปีลึกด้วยปี35นี้30กว่าปีแล้วจะขึ้น40ปีแล้ว นะโอเคสำหรับเหรียญนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ สวัสดีครับ